ทางผิดทางผิดทาง
เอา
ปกติเลยปกติเลย
เอา
ควักก่อนมันควักก่อน
เอาเอาเอา
ไปเลยเหรอหรือไง
ตอนตอนเอ่อประมาณห้าทุ่ม
รับ เออพูดได้เป็นเสียงให้
ตอบไปตอบที่รอดีไหม
รับรับรับเร็ว
พี่เนี่ยพี่เนี่ยกระโดดหน่อยครับ
ข้าพเจ้าจะมาล้างแค้นคน ทำให้ข้าพเจ้าตุยหลายรอบวันนี้ข้าพเจ้าจะไม่ยอมอีกต่อไป ศึกนี้สังเวียนเลือดจะต้องล้างด้วยเลือดพะยะค่ะ
จัดไปเอง
คืออะไรวะ
เจ้าสิงโตไงพะยะค่ะ
ทำไมเลย
ทำให้ข้าพเจ้าตุยหลายรอบข้าพเจ้าจะไม่ยอมโดนกดขี่ข่มเหงอีกต่อไปพะยะค่ะพี่สหาย วันนี้ ข้าพเจ้าจะมาท้าสู้กับเจ้าสิวโตพะยะค่ะ
เฮ้ยจะหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ
สังเวียนนี้ใช่พะยะค่ะจะล้างด้วยเลือดจะต้องนองเลือด
เดี๋ยวเอาจริงดิ
จริงพะยะค่ะ
หนึ่งหนึ่งเลยเหรอ
จะไม่ยอมใช่ ข้าพเจ้าจะไม่ยอมกดขี่ข่มเหงบอกให้เขาไปเจอข้าพเจ้าที่บางนานะ
พี่โต พี่โต
ค่ะครับว่าไง
มีคนท้าพี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ฮะ
มีคนท้าพี่หนึ่งหนึ่งอ่ะพี่เอาไหม
ใครใคร
ไม้เอกท้าพี่หนึ่งหนึ่งเจอที่บางนาเขาบอกเงี้ยไม้เอก
เอกมาดิ
โอเค เจอเจอที่บางนาใช่ไหมฮะ
ใช่พะยะค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ
บางนาพี่ พี่โตเขามาเต็มนะเว้ย เอาละสุดชิง เอาละครับหมูหรือจ่ารอบนี้ หนึ่งหนึ่งกับพี่สิงโตอ่ะ เฮ้ยโหเกือบชน เออบอสไปไหนอะ บอสไม่อยู่บอสอยู่ไหนอะ นึกว่าแบบขึ้นรถคันอื่นไปแล้วอะ เพราะเมื่อกี้ผมก็มองหาบอสอยู่ไม่เห็นนะบอสอะ ไหนอะ อยู่ไหนก่อน ไหนอะ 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 ฮะไหนอะ
เตียงสนามอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ คนไข้เตียงสนามอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ขอกินข้าวก่อนได้ไหม
บอส บอสคุยกันทำอะไรบอสพี่โตให้ไปหนึ่งหนึ่งอ่ะ บอส
ว่าไง
พี่โตเขาจะเป็น หนึ่งหนึ่งกับไม้เอกอ่ะ ไม้เอกแค้นจัดเลยอ่ะไม้เอกท้าพี่โตหนึ่งหนึ่งที่บางนา
ท้าจริงหรือท้าเล่น
ท้าจริงเนี่ย
โกรธจริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาบอกว่าวันนี้เขาต้องชำระล้างคืนอะไรทุกอย่างนะต้องไปดูอ่ะ แต่ไม้เอกแบบทรงแบบทรงแบบไอ้นี่เลยพร้อมเลย
อ๋อเหรอ
ท้าหนึ่งหนึ่งเลย มาแล้วเนี่ย พี่โต
ว่า
พร้อมไหมเนี่ย
มึงหนึ่งหนึ่งอะไรวะไม้เหรอ
ไม่รู้อะไรเหมือนกันก็ต้องไปคุยกับเขาอะ
ต่อยถ้าต่อยอะถ้าต่อยอะเล่น
แล้วถ้าไม้อะ
ไม้ไม้พี่ไม่ได้เอามาพี่ต้องกลับไปเอาไม้ทั้งนั้นอะ
พี่ก็กลับไปเอาไม้ก่อนก็ได้
เออพี่กลับไปเอาไม้ก็ได้
บอสเอาไปนอนเตียงเลยระหว่างเนี้ย
ครับ
พาขึ้น
หนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรจะเล่นหนึ่งหนึ่งอะไร
ไอ้เหยียดแค่เหยียดแค่ตึง
จะ
ตึง
กูไปอยู่แล้วมึงจะหนึ่งหนึ่งอะไร
<laughs> เอาว่ะไอ้เหี้ย
อ่ามึงต่อยต่อยนะหมัดไหม อ้าวหมัด อ่าไม้ใช่ไหมไม้ใช่ไหม ไม่เดี๋ยวกูไปเอาไม้กูก็ได้ถ้ามึงจะเล่นน่ะ อ๋อไอ้เหี้ยจะเอาไม้วัดกับปากฉลามอีกแล้ววันเนี้ย
เอ้ยได้บทเอาหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะเอากูสู้มาดิเอาดิมามาดิ อ่ะได้ได้มาดิมาดิเออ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  กูว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วไอ้สัส
<laughs> ใจเย็นดิใจเย็นดิพี่
เอาเพลงใส่ช่องเลยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไหม
ไม่อ่ะ
เจอกันข้างนอกนะคะว่ามีซ้อมนะคะพี่ค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ครับครับ
งั้นเดี๋ยวไปเจอบางนาเลยนะบางนาเลยนะ
ไอ้ยรอก่อนดิรอไปพร้อมกันดิ
โอเคโอเคได้ได้ได้
บอสบอสอยู่ข้างล่างไอ้แค่บอสอยู่ข้างล่างไอ้ไปรับวนไปรับบอสข้างล่างเลยนะปะ
ไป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  เฮียกูจะสู้ยังไงวะเนี่ยไม้กับไม้กับมีดเนี่ยไม้กับปากเนี่ย
พี่ก็ต้องให้เขาฟาดหลังก่อนแล้วพี่ก็ค่อยบูทเข้าไปสวนเพื่อ
ต้องให้มันตั้งตัวไม่ได้อะต้องคอยแทงหลังมันอะ
แต่ถ้าเกิดพี่โดนขี้ก็จบเลยนะ
จบจบเลยใช่
ใช่ก็คือจบจบเลยนะ
ใช่ถ้างั้นก็นี่ปะล่ะหมัดปะล่ะหมัดหมัดดิ
ไม่รู้อ่ะก็แล้วแต่พี่
หมัด หมัดหมัดเนี่ยพอเล่นได้เล่นหน่อย
ล็อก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 
ว่าไงหนอน
ไม่ได้ขึ้นไม่ได
ขึ้นมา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 
้
พี่โตรับบอส
ปิดเลยก็ปิดปิดไปเลยก็ได้แค่แค่พาโบนอนอยู่ไม่เป็นไรปิดเลย เอาแตกนอนอยู่ล่าง
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่าอ่าอ่า
เอ๊ะกด R มันจะลงเท้าไหมนะ กด R จะโดนเท้าไหมนะ
พี่โต
ครับ
รู้สึกเนี้ยจริงจังมากอะ จริง
ศึกไม้เอกอะนะ
ใช่จากที่ผมฟังอ่ะคือของจริงอะไม่เอก
อย่าอย่า
คือแบบ
ได้ดิ
ทำเบาๆใช่ไหมได้ได้
เขาจะไม่ยอมให้พี่กดขี่ข่มเหงต่อไป
ได้ดิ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 
เขาบอก เขาบอกว่าแค่นี้ต้องชำระ
นาน
พี่เป็นคนนิสัยไม่ดี
เอาจริงนะกูลังเลอยู่นานมากเลยไม่รู้จะใส่ชุดอะไร
พูดอย่างเงี้ย พี่มันสิงโตก้าวร้าวนี่พูดอย่างเงี้ย
มันไม่มีเลยอ่ะของผู้ชาย
ฮัลโหลแลน เออว่าไง ไปไปไป
พี่พี่เนี่ยไปส่งหนูบางนาเลยได้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวไปบางนานี่ไงรอบอสแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
ปิดเลย
โอเคได้เดี๋ยวหนูไปเลย
ทำไมอ่ะจะไปไหนอ่ะ
อ้าวเหลือเตียงนึง
ไป กลับบ้าน
หืม ฮะ
กินเลย
กลับบ้าน
กลับบ้าน
เจส
เป็นไรทำไมเสียงอ่อยๆออด
ก็จะไปแล้วจะไปแล้วนะ
ๆหืม กลับบ้านที่ไหน
ต่างจังหวัดนะ
อ้าวเหรอไปวันนี้เหรอ
แย่ ใช่จะไปแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
คงไม่ได้ซ้อมอ่ะน่าจะมาถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยยาวๆอ่ะ
ยี่สิบห้าเหรออีกสี่วันอ่ะนะ
Yes sir
อ่าแล้วคิดถึงพี่เปล่า
คิดสิคะพี่จะกินทุเรียนทอดหรือเปล่าฝากหนูซื้อหรือเปล่า
ไม่ ไม่กินเว้ย
ไม่ไม่กินทุเรียนทอดหรอพี่กินทุเรียนทอดเป็นหรือเปล่า
ไม่กินเว้ย
พี่กินคุกกี้ทุเรียนเป็นหรือเปล่า
ไม่กินเว้ย ไม่ต้องมายุ่งเว้ย
ปวดหัว
เข้าใจเปล่า
ไม่เข้าใจเปล่า
เข้าใจเปล่า
จะกินหรือเปล่า กินหรือเปล่า
ไม่ต้องมาอยู่ช่องพี่เข้าใจเปล่า
กินหรือเปล่า
ไม่กินนะเปล่า
โอ้ย
ไปไหนไปไหน
จะกินหรือเปล่าโอ๊ยนะพี่หนูจะไม่ได้ไปสักที
ขอให้เธอไปดีไปตรงนี้เลย
โอ๊ย
ไป
ไม่ได้
ไป ไม่มีผู้เล่นตรงนี้คืออะไรเด้งศพทีนึงเด้งศพทีนึง ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุขดูเขาหนึ่งหนึ่งมา ขอให้เธอมาเอกอุ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เย้
เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาวะเอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวเลยไม่ปล่อยโอกาสครับไม่ปล่อยโอกาสไม่ปล่อยโอกาสเลยครับจังหวะนี้
โอเคไป
เรียบร้อย สิงโตแซ่ลีไม่ปล่อยโอกาสเลยครับ
ก็ประมาณสี่ห้าพัน
พี่เอกเป็นไรอ่ะ
ใช่บางทำรอบ
เรียบร้อยเลยพี่แม่เขา ไม่ได้คุยอะไรเขาเลยเหรอ
คุยนานเกินขี้เกียจรอ
เฮ้ย
แทเพน แทเพน
ว่าแบบจะเอาผมว่าตอนนี้ผม
นี่ซื้อยังเนี่ยคามาโชอ่ะ
ซื้อแล้วพี่แต่คราวเนี้ย
ซื้อแล้ว
เอด้าซื้อให้ค่ะเอด้าซื้อให้
เจ็ดเคนาลีอุปถัมภ์
นาลี
ผมว่า
อยากได้มังจังคามาโชอยากได้มังจัง
เนี่ยเนี่ยเขายังไม่ได้พูดเอางี้แล้วกันนะ
แยดเครักเขาอะไรนะ
ข้าพเจ้าขึ้นมา
อะไรอะรักเขาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย เฮ้ยใครว่ามาวางอะไรตรงนี้วะเนี่ย
พระเอกเดือดว่ะเพิ่งเห็นว่าแป๊บนึงแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใช่พระเอกเดือดผมเพิ่งเห็นว่าใช่
พระเอกตึงด้วยบอกเลย
ของจริงวันนี้อย่างตึงเลย
ได้ชุบข้าพเจ้าขึ้นมาด้วย เอสเค
เจ็ดเค
เรามาดวลกันใหม่
เฮ้ยเยอะแค่เสียงตึงจัดเลย
ไม่แล้วไม่ต้องไอ้นี่หรอ
จะชุบหนูได้หรือยังหนู
ไม่แล้วไม่ต้อง
ไปไปเลยก็ไปเลยไปได้อย่างเงี้ย
ชุบหนู
ไม่ไม่
ขอเช้าเต้งหน่อยสามเอก
ชุบหนูก่อนหนูจะได้ไป
สวัสดีจ้าดีแลน
ก็ไปสิ
พี่โอ้แล้วเดี๋ยวหนูกลับมา
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
เรียกรถหรอก
วันนี้ข้าพเจ้าจะต้องชนะ
บ๊ายบายทุกคนนะคะเจอกันวันที่สิบห้าค่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะคะ
ไม่เอกเร็วหน่อยมีสอง
โอรสหนุ่มใจฉกาจ มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณของพานนักสู้ มีเลือดนักสู้เข้มข้น โอรสหนุ่มใจกล้า มีนามว่าฟ้าอ้อคำลน
อะไรเนี่ยเอาต่อต่อเดี๋ยวเรากำลังอยู่เอาเร็วเดี๋ยวมีซ้อม เอาไปขึ้นมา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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่มาแล้วอ้าวล่วงอีกแล้วเหรอ อ้าว
พี่ไม่อยู่เหรอ
เยี่ยวเยี่ยวทีเดียว ล่วงเลยเหรอ
เอาแล้ว
เจ้าสิวโต
เรื่อย
เจ้าหยิบขวดนมแตกของเจ้าออกมา
เย้
จริงนะ
แจ๊ดขวดนมแตก นี่สองรอบแล้วไหมเหรอ
นี้ ข้าพเจ้าจะปลดปลดแอกออกจากป่า ถ้าใครแพ้
คืออะไรวะปลดแอกคืออะไรวะ
ต้อง เรียกอีกฝ่ายหนึ่งว่าอาจารย์เข้าใจไหม
ตรึงตรึงตรึงต
และมาคุกเข่าต่อหน้าด้วย มาเลยเจ้าสิวโต
มัดเปล่าด้วย
โอ๊ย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  ข้าอ่อยให้นะ
กูว่าโดนกูเดี๋ยวก่อนนะ
พี่โตเดือดพี่โตเดือด
หลบเพื่อนดิหลบมาหลบมาหลบมา
เดือดเออข้างบนดีกว่า
เนี่ยเธอหลบมา
โอ๊ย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 
โอ๊ยโอ๊ย
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ้าสิวโตเจ้าสิวโต
แอนจัดเลยสิวโต
เดี๋ยวโดนขี้นะไอ้โตนะ
เจ้าสิวโตไม่ไม่ไม่ขนามือข้าหรอกไม่ขนามือข้าหรอก
บ้าเขาให้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตึงด้วยนะไม่เอกตึง
โอ้โหปั๊มด้วยปั๊มด้วย ขนามือข้าหรอกโอ๊ยโอ๊ยกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่โอ๊ย
เรียบร้อย
สามรอบเท่
ไปก่อนนะพี่ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟมันเต็ม
เจอกันครับเดี๋ยวเต็ม
แต่เมื่อกี้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าอ่อยให้ก็คือเลือดครึ่งหลอด ข้าพเจ้าโดนบินพันห้าข้าพเจ้าจะเอาคืน
เอาทำไมโดนบินพันห้า
จมน้ำลึกกับพี่
สิงโตเหรอ
ใช่พี่ยักษ์นี่แหละความแค้นใจตรงนี้แหละ
แล้วเนี่ยก็มาเสียต่อเมื่อกี้กี่รอบแล้วสองรอบ
เนี่ยแม่งง้างนาน
เกินแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็คือโดนไปเกินสองสามพันแล้วพี่
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าหนี
ความคับแค้นใจที่ข้าพเจ้า
ต้องเล่น
วันไหนบินทะลุหมื่นค่อยมาคุยกัน
เออ
พี่ผ่านไปแล้วไอ้น้อง
ข้าพเจ้าจะไม่ให้ถึงเพราะว่าต่อไปจะเป็นคิวของเจ้าสิวโตแล้วพะยะค่ะ
โอ้โห
เรียกว่าสิงฟิวสิงฟิวลองเรียกสิงฟิวโดนทัว
สิงฟิวใช่ไหมพะยะค่ะ
เพราะว่าพี่ก็ member ว่าสิงฟิว
แต่เมื่อกี้ยังไม่ให้ข้าพเจ้าพูดเลยวิ่งมาแทงก่อนเลย
เออ
แล้วนี่ไม่ไปซ้อมกันเหรอ
มาดูไว้เอาอะไรไปสู้เขาวะ
ข้าพเจ้าขอไป
เฮีย
บริโภคปูนก่อนนะ
บริโภคแดกปูนเข้าไปแล้วเรียบร้อย
ไม่ไม่เยอะพี่ไม่เยอะครับ
เพิ่มพลัง
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา